คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็จัดจานจ้าพี่น้อง แค่นี้ละจ้า ซุปปีใส่หัวหอย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวรัดหนึ่งเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสิติดใจจ้า สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า สวัสดีตอนเช้าอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดแนวกินตอนเช้าจ้า กับข้าวเช้า มื้อนี้ละสิพามาซุปปีแล้วจ้าพี่น้อง ได้ปีมาหัวหนึ่งจ้า ซื้ออยู่ตลาดจ้าพี่น้อง ปีหัวละสิบห้าบาท แล้วก็หัวหอยจ้า หัวหอยก็ได้มาจากตลาดคือกัน เพิ่นแกะหัวมาให้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เป็นหอยจูบหรือหอยขมนั่นล่ะจ้า มันเข้ากันที่สุดจ้ากับปี อันนี้เป็น อ่า อาหารอีสานโบราณจ้าพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด ซุปปีใส่หอยจ้า ซุปปีใส่หัวหอย ฝากในเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และนำในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้า หัวหอยเฮาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างเรียบร้อยแล้ว ยังจะแกะหัวปีจ้าพี่น้อง เอาอันแดงๆออกเด้อจ้านี่ปีก็สิเอาอันแดงๆนี่ออกเบิดจ้าพี่น้อง หัวบักใหญ่อยู่แต่ว่าพอปาดมาแล้วได้หน่อยๆเพิ่นว่าซุปหัวปีเข้ากันที่สุดเด้อจ้ากับหัวหอย แม่ละว่าอันนี้ก็เสียดาย เก็บไว้ อันแดงๆบ่เอาจ้ามันแก่ส่วนนี้จ้าเวลาตำมันค่อยตำง่ายจ้ะพี่น้อง นำปีกับหัวหอยใส่หม้อจ้า นำมาตั้งไฟจ้า เติมน้ำ ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า ไม่ต้มน้ำปลาร้า ต้มประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องพอปีเปื่อย พอเฮาตำแหลกจ้า หลังจากเฮาต้มสุกแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็ตักผัก ออกใส่ในจานไว้จ้า แยกปีกับหัวหอยออกมาจากน้ำต้ม น้ำหอมแดงมาตำจ้า ตามด้วยบักพริกป่นจ้าพี่น้องเผ็ดตามใจชอบเจ้าของ น้ำหอยกับปีตำได้เลยจ้าพี่น้อง แหลกแล้วก็ปรุงรสจ้า ใส่ข้าวคั่วจ้า ผงนัวจ้าพี่น้อง ตำไปก่อนเด้อจ้าปลาร้าทันได้ทันได้ใส่เพราะว่าเราใส่ในน้ำต้มแล้ว ถ้ามันบ่นัวเราค่อยเติมจ้าพี่น้อง ซิมรสจ้าพี่น้อง เติมปลาร้าอีกนิดนึงจ้า เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำต้มเด้อจ้าพี่น้อง หยอดจักหน่อยก็พอ บ่ได้ใส่น้ำต้มอันต้มหัวปีกับต้มหอยใส่ลงไปนำจ้าเราแยกออกมาเฉพาะเนื้อ มันก็เลยสิขาดความ นัวไปจักหน่อย ขาดความเค็มไปจักหน่อยจ้า แต่ว่าเราตำแล้วเราต้องมาซิมเบิ่งซะก่อน ซิมรสเบิ่งอีกรอบจ้าพี่น้อง หืมแซ่บเลยจ้าพี่น้องเข้ากันอีหลีจ้า หัวปีกับอัน หัวหอย อาหารอีสานโบราณ ซุปปลีใส่หัวหอย สุดท้ายเราก็ใส่นี่จ้า ต้นหอมผักชีหรือสิต้นหอมอย่างเดียวก็ได้จ้า นี่เราเอาต้นหอมที่ปลูกในบ้าน มันบ่ค่อยงามจ้าหน้าร้อน อากาศร้อนจัด ปลูกอิหยังก็บ่งาม คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็จัดจานจ้าพี่น้อง แค่นี้ละจ้า ซุปปลีใส่หัวหอย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวรัดหนึ่งเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสิติดใจจ้า ซุปปลีซื่อๆก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าบัดนี้กินนำกันจ้า ซุปปลีใส่หัวหอยจ้าพี่น้อง เมนูนี่ เฮ็ดง่ายๆแล้วก็แซ่บพร้อมจ้าพี่น้องวัตถุดิบ อาหารอีสานบ้านๆจ้ามีแค่ปีกับหัวหอย ถ้าแม่นอยู่สวนนี่บ่ได้ซื้อเด้อจ้าพี่น้อง ได้อีกหนึ่งเมนูที่ประหยัดจ้าที่บ่ได้เสียเงิน พี่น้องแมงวัน แมงวันหน้าร้อนก็หลายหลาย ยากแต่นำแมงวันเฮ็ดคลิปก็ได้ อาหารเช้าของมื้อนี้ล่ะจ้า ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะจ้าสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องแซ่บอีหลีจ้า เป็นวัตถุดิบที่ง่ายๆบ่มีหยังมากมายแต่แซ่บจ้าพี่น้องบอกเลยว่าแซ่บอีหลี เข้ากันที่สุดแล้วจ้าซุปปีกับหัวหอย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆจ้า ไปแล้วจ้าคลิปนี้จ้า สวัสดีจ้าแมงวันมาจ้าพี่น้อง